สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Nvapat วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Roblox ไปอีกเช่นเคยนะฮะ แต่แต่ map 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 แล้วกูจำไม่ได้แก
เฮียกูไม่รู้ไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ยไม่มีวัน
แม่งเห็นเห็นเห็นว่าแม่งน่าดูกูนั่งโง่ดีกูก็เล่นเลยเข้าไปเลยอ่ะ
เออว่ะไอ้เหี้ยแต่แต่ไอ้เหี้ยไม่มีวัน
ดีกด
ไม่มีวันได้แล้วพวกกูลืมแบบอีกแล้วอ่ะไม่ได้จำอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นะตัวตัวผมก็เป็นตัวเขียวได้ไอ้บูมตัวฟ้านะแล้วก็ไอ้ฟุกตัวแดงอ่ะแต่วันนี้หัวหน้าก็ไม่มาเหมือนเดิมนะมาไอ้บูมมาไอ้บีไม่มาด้วย เป็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เอา เอาดิ
เป็นโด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 น โอ้
พวกกูไม่ได้ปกติไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
ไปไปไป แล้วเล่นไงอ่ะ
เออเราไปไงอ่ะ
อ้า
เอ้า
ว
ไปแล้วมันไปนับหมดเลย
อ๋อห้ามโดนเหรอเออเออ
อ๋อมันต้องต่อตัวไปปะเอาไปดิอ่ะ ไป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 บุ้มไปต่อไป
เออไป
ไป
อ๋อ
รีบเดินหาพ่อไง
ไปหมด โอ้โหแล้วต้องไปไว
เอ้า
อ้าว
อ่ะ
เสร็จแล้ว
มึงกูไม่มึงมึงรีบอ่ะไอ้เหี้ย มึงรีบอ่ะ
รีบ
ไปไม่ถึงนี่ แต่กูไปถานได้แต่กูไปถานได้กูไม่ เดี๋ยวกูเป็นฐานให้มึงหยุดเดิน ไปเออนี่แหละได้ละ
เออ
อุ้ยเยอะ
โอ้
ไป
เออ
เออ
แล้วก็รอไอ้เหี้ย รีบเดินหาพ่อมึง
โอ้ ง่ายจังเลยอ่ะง่ายจังเลยอ่ะ
โอ้โหนี่เป็นด่านแรก เป็นด่านแรกนะ
ไปเลยเอ้ย
เฮ้ยอ้าว แดงเลย
บูมเดินไป
แดงเลยเออ ง่ายจังเลย
เฮ้ยนี่ จ่อยเฮ้ยไปนี่นี่นี่
เฮ้ย นี่นี่เป็นไงเฮ้ย่เฮ้ยเฮ้
นี เฮ้ยเดินไปเดินไป
ย
โอ้ย
อืมไม่มีการเสียชีวิตอ่ะ
แล้วทำไมไม่มีเชือกครับ
อ๋อ
อ๋อ
ง่ายจังเลยโอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
ไอ้เนี่ยกูเองกูเกือบไปไม่ถึงเนี่ยแบบ เองแม่งโคตรดูประจาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
โอ้
ไอ้เหี้ย หยุดมึงหยุดก่อน
ไปละ ไปละ ไอ้พวกจ้า
เฮ้ย
กูเอาชัวร์
เฮ้ย
<laughs> กูเอาชัวร์
เฮ้ย
กูไปเลยกูออกตัวก่อนเลย
เฮ้ย
โอ้
ก็
โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำเอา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  เฮ้ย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  เอาไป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 
ไปดิมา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 ดิเออ
มันเชี่ยเลย เอาอย่าจะมาชีวิตเสียชีวิตหนึ่งครั้ง อะไร รู้แล้วกูรู้แล้วไอ้
เกือบ
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยมันไม่มันไม่ลงรูให้อ่ะ
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยไอ้
แม่แย่งลูกกู
เฮ้ยมันไม่ตาย
ไม่ประมาทกูไม่ประมาท ไอ้ยัน
กู ไอ้ ไอ้เหี้ยผม
สัส
มึงไอ้สัตว์ อืมไปเลย เฮ้ยลงร่อง
มันไกลได้ไหมวะเฮ้ย
ลงร่องพอดี
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยตรงที่ว่าใครตายมันกลับหมดเลยเหี้ย
มันไกลจังวะ เฮ้ย
ไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วจ้า
ไม่ถึงไม่เฮ้ย
เกือบ
เอ๊
เจ
เหี้ย เหี้ยตายเหี้ยเยอะอยู่
เฮ้ย
อะไร
โอ้ง่าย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 เออดูดิ เห็นปะง่ายง่ายง่ายกว่าด่านเมื่อกี้ดิด่านเมื่อกี้อีก
เหี้ย ไอ้เหี้ยโหผ่านไปเวลาสิบสามวินาที
เออเดี๋ยวเราไว้พวกเราอะ speedrun
เฮ้ย
เอ้ยดัดบ้าน
เฮ้ย ไอ้หลัง ต้องมงมาริโอวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่
อ๋ออ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อเขารู้เขารู้
นี่ เฮ้ยห้ามโดนใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไปดี
อ๋อไม่ ไม่ให้ลง
ตรงล่าง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไปเลย speedrun เลย
เดี๋ยวก็แตก กูกับกูกับแตก
เกือบโดนเมื่อกี้เห็นอยู่
เฮ้ย
อะไรอะ
บู อ๋อใครโดนอะไร
ไม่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 อันสุดท้ายมันมีอันแอบอยู่ในนี้ไว้พัด
ไหนไหน
ในดำๆเนี่ยเอา
เอ้า
อ้าว
ไม่ถึง
ในดำในในในที่ดำๆเนี่ย
ถึงเฉย
เนี่ยเราจะมีแล้วเว้ยระวัง
ฮะ
อ๋อมันมันอยู่ข้างบนเว้ยพวกมึงกระโดดโดนแน่คือกูเดินผ่านชิวๆไงเลยไม่โดนแต่มึง
มีเหรอ
อ๋อ
กระโดดแน่เลยเว้ย
ไอ้เหี้ยตัวแตกนี่แต่
เฮีย
อันนี้ไม่ทำไมมึงตายพัดกูไม่ได้ตายไอ้สัตว์
ไม่ไม่กู อะ
เมื่อกี้มึงขึ้นมาชื่อมึงตายไอ้เหี้ยหนึ่งรอบ
อะไรอะ
อ่ามามาก็มันมีที่กูตกลาวาหนึ่งทีไง เราไป
อ๋อมีให้เก็บโอ้
ไอ้เหี้ยผม
ไอ้สัตว์
กูไปกูทำมึงก่อนแล้วเดี๋ยวพากูตาย
ไปมันต้องจำเป็นต้องเก็บให้หมดไปเนี่ย
นั่นดิ
โอ้ยจำเป็นดิ
ว่า
โอ้โห
เหี้ย
อะไร
แต่กูตกตายจบเลย
ไอ้เหี้ยดีดีนะกู ดีนะกูเก็บตกให้อะข้างล่าง
เฮ้ย
โอ้ยดึงเลยโอ้ยเงาว้าว
ไปมานี่แล้ว ไปไปไป
หยุดไปอยู่เยอะเลย
โอเค เดี๋ยว เออ แม่ง เอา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 
เออจะลากดึงกูทำไมเรา
เอา ไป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 
มามาเออเออโอเค
โดนเลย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  ไปไปเลยเจ็บตายไปไป
โอ้เออมา ไอ้สามัคคีกันดี
ไอ้มึงเดินไปกัน
อ่ามาเอาขึ้นหัวกู
เดิน ไม่มึงมึงเดินนะมึงเดินกัน
โอเค
แล้วมึงเหลือที่กูหน่อยเหลือที่กูหน่อยเดินเดินไปหน่อยเดินไปหน่อย
อ่า เออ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 
เออเดิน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  แต่มึงมึงกระโดดมึงกระโดดเออเฮ้ยยังไงยังไงเออ
อ้า ไอ้บูมกลายไปบอกว่า
ไปไงวะ
เฮ้ย
โอ้ย
เอาเอา มันไปไงอ่ะ
ตายไปพักตายเลย
มันมันมันต้องไปทีละคนอะไรมามึงไปกัน
อืม
แล้วมึงก็ไปอีก
โอ้
โอ้ยกูเหี้ย
เฮ้ยหรือว่าอย่างนี้ดีวะ กูขึ้นมา
บูขึ้นมา
ขึ้นขึ้นหัวกู
เออเออเออแล้วบูลงไปเออ
แล้ว
เออแล้วฟุกเราต่อเออ
เออเออเออ เออเออแล้วมึงตามมาครับ ไอ้กูไอ้กูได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 ้ ไปไปไป
เออไปไป
กูโดดโดดไปขั้นสามได้ไหม ถึงปะ
สาม
เออแล้วกูโดดต่อ แล้วก็จะเป็นหลุมเออ เออเออ
วิววิววิว
เออนี่นี่นี่เออแล้วมึงกระโดดพัดมึงโดดพัดมึงโดด
เออเออเออ เออ
ไปไปขั้นนู้นใส่ถือวะถือวะถือวะ
เออเออ
เฮ้ยโอเคโอเค
เออเออ
เออแล้วบูมบูมบูม
คือ เออไอ้บูขยับนะขยับนะ
ลำดับผิดมันมันลำดับผิดเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเออเออ
ตามดับคน
ไอ้มันลำมันลำดับไอ้บูมมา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 
บูบูบูเออ เออ
โอเค
โอเค
นั่นละโอเคไอ้พัดไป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 
โอเคไอ้บุ๊กมาเออ ลงไป
ไอ้พัดมาเร็วเร็วเร็ว
เออ ไอ้บุ๊กมาไอ้
เฮ้ย
เก่ง
จะมาทำแม่
ไอ้เหี้ยแม่งไม่หาอะไรเนี่ย
ไม่หาแล้ว
กลับมาทำแม่
ก้าว
โอ้ยเสือนเลย
นี่ไง
พื้นจะพื้นจะหายไหมนะอ้อ
อ๋อมันต้องขึ้น
อุ้ย
โอ้
ทะลุ
มันต้องขึ้นหัวเพื่อนมันมันกระโดดไปไม่ได้ต้องขึ้นหัว
ทะลุเออ
อ่าไปเลยไปไปไป ไปทางนี้ไปทางเนี้ย
เอ้ามามากระดานนี่ป่ะ
โอ้แล้วปุ่มอยู่นู่นเนี่ย
ไอ้บูไปทางขาวดิ <laughs> ไอ้บูโดนหลอกแน่เลย
อะไรอ่ะ คืออะไร
<laughs> มันเกรียนมึงเนี่ยมันหลอกมึง
เกียโดนโล
เหรอ
เห็นแม่
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆหน้ากูก็ตัดเลย
อะ
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยอ้า
อย่างนี้
ตายเลย
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน อย่าเบียดกัน
ไอ้พัด เอาถอดสมองไปล้างสไลด์
โอเค
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เออกูโดดตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
เหี้ย เอา
เจ็บ
เอา
กูเอง
โอ้กูจะได้กูจะได้กดตุ่ม ให้กูไปไหมไอ้เหี้ย
ไม่มันจะไปให้หมด
เอ้ ย
มันจะไปให้หมด
อ้าว ไอ้สัตว์เอ้ย
จะได้ไปไหม
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยเชี่ย
โอ้ยสัตว์เลย
ไม่รู้ตรงนั้นมันพลาดยังไง
โอ้ย
อ้าว
ตายไปพักเป็นพาเลย
เหี้ยตายไปพักเลยเหี้ย
เอ้ยเอ้ยผมเออเนี่ยเออเออสวยสวยสวยเออเปิดเปิด
ตรงนี้ขึ้นยังไงเนี่ย
เจ็ดแม่งก็ดี เออ
เออเออ เออปัญหาคือตรงนี้แหละบูม ปัญหาคือตรงนี้แหละเว้ยไอ้ขึ้นไปกันขึ้นไป ไปเออ ไม่ไปไหนเรา
โอ้ย
ไปไหน
มึงขึ้นไป โดดเลยบูมโดดเลย
ไอ้ละพัด
ไอ้ฟัน กูเองพวกกูไม่มีปัญหานะกูไม่มีปัญหาตอนนั้นหรอ ทำไมเป็นมึงวะ นั่นนะไอ้คนมีปัญหาควรไปก่อนไอ้เหี้ยเราไปทิ้งตัวปัญหาไว้ให้ทีหลังแบบ
ไอ้เหี้ยกูอยากรู้ยิ่งเลยไอ้พัดตายไปกี่ตัววะ
ตอนนี้โก โก
เฮ้ยเฮ
เออไม่แค่นั้น
้ย
อันเต
โอ
โอ้ตายไป้เจ็ด
ไอ้เหี้ย
ตายไปเจ็ด
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไรไม่ได้ไร
โอ้ยโอ้ยมันน่าจะซูม
วิววิว วิววิววิว ไม่เท่าไหร่เนี่ยโอ้แค่ไกลอย่างเดียว โอ้ไม่เท่าไหร่
โอ้ยหน้าจอซูม
ไอ้เหี้ยจอจอแม่งยืดไอ้เหี้ยตกแม่งแบบดูไม่ทันเลย
อื ม
ตกใจจอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เลยว่า
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยอะไรระเบิดอ่ะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้
ได้ยัง
โอ้ย ลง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 
ไปพร้อมกันพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกันตอนจอมันยืด
เฮ้ย
โดด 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 อย่าเพิ่งกระตุกสิตัว
ไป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  เอ้
โอ้
โอ้ยเหี้ยเฉียดตูด
ากู
ไอ้เหี้ยตัวแตกนี่เหี้ยนั่นจริง
ตัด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 โอ้
เฮ้ย
ตัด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 อ้าว
ไอ้เหี้ยดังตีเลย
เย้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  เออ
โอ้
เย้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 
เขกเลย
แล้วเกรกัน เย้
โอ้
ว้าว
โอ้โห น่ากลัวชิบหายเลย
อืมอืม อืม
ขึ้นไปดิ
อืมอืม
เอ้ย
เออ
เฮ้ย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 มึงใจเย็นๆ
คนแรกตลอดนะครับ
คนแรกก็ตายเยอะสุดในตอนนี้ด้วย
ไปยันแม่ผูกเชือกกันอีกแล้วไอ้สัส
เก็บแล้วเก็บเก็บก็ไม่เก็บแล้ว
มึงขึ้นไปดิมึงขึ้นไปดิไปดิ
แต่
โอ้
โอ้ย
อ๋ออ๋อกระเด็นกระเด็น
โอเคโอเค
ไปไปไปมึงมึงเอา
ว้า ว เอ้ยเก็บเก็บเก็บ
เอ้ยปีนปีนคนหนึ่งปีนคนหนึ่งปีนคนหนึ่งอีกคนเดินนะ
อ่า
เอ้ยเอ้ยโอ้ อ๋ออยู่บนหัว โอเค
ไอ้เหี้ยด้านล่างคือเหี้ยอะไร
โอ้โห
โอ้โห
ไปยังไง
แล้วทำไงอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อต้องให้ต้องให้ต้องให้ขึ้นมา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 
อ๋ออ๋อเอออ๋ออ๋อ เออก็ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา โดดโดดโดดบุ้มโดดบุ้มโดดโดดโดดบุ้มมัน
อ๋อ
เอาเอาเอา
อ๋อ อ๋ออ๋อเฮ้ยอะไร
ไอ้เหี้ย
รู้แล้ววะเนี่ย ไอ้เหี้ยบัก
เฮ้ย
อะไร
กันทะลุออกไปเลย
มีที่ไหมเหี้ย ไอ้เหี้ยเลย
เอาเอาเอาพี่ชี้ไม่ได้เดี๋ยว
อ่า
โดน
เอามันยืดอะ
เอาโดนหัวแห่งวิญญาณ
เอา
ไอ้เหี้ยไปไม่ได้ เอาทำไงอ่ะ
ยืดเลยอะ
เอารีรีเซ็ตยังไง
เอาดีเซนไม่ได้ด้วยไอ้
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ย
อ๋อ
กูผูกคอตายเลย
กูขอตาย กูขอตายเลย